SasahzSurprise
อันนี้เป็น น้อยหน่าชิโมย่าหรือน้อยหน่าออสเตรเลีย อันนี้มันซื้อมาแล้วมัน สีมันเปลี่ยนไวแต่ว่าผลยังไม่ช้ำ มาดูเนื้อข้างในกัน ผลมันไม่ช้ำนะ ผลยังแน่นอยู่แหละเนื้อยังแน่นอยู่ เหมือนในหนาบ้านเรานะ แต่รสชาติเดี๋ยวเรามาชิมอีกทีหนึ่ง ผลมันเป็นแบบเนี้ย เนื้อยังดีอยู่แล้ว ผิวก็จะลักษณะนี้นะ เรามาชิมกัน หอม หอม อร่อย เนื้อมันหนึบเนื้อมันเหนียว ไม่เปรี้ยวเลยอะเนื้อหนึบเหนียว อร่อยอร่อย เนื้อไม่ติดเปลือกด้วย เนื้อมันร่อน นี่นะเมล็ด เมล็ดใหญ่กว่าในหน้าไทย ใหญ่กว่าเยอะอะดูดิ แล้วนี่เปลือก เปลือกมันหนา เปลือกหนา เปลือกเหนียวด้วย มันเปลือกมันไม่ร่วนไม่ร่อน อร่อยอร่อย บีบเบาๆ นะคะ บีบให้เปลือกอะค่ะเขาไปเหยอะให้อ้าออก ค่ะอันนี้จะเป็นขุยมะพร้าวที่เราแช่น้ำไว้คืนหนึ่งแล้วก็ปิดน้ำออก นำภาชนะค่ะเจาะรู ใส่ขุยมะพร้าวลงไปค่ะ แล้วก็เมล็ดค่ะวางบนขุยมะพร้าว บีบทับหน้าเมล็ดด้วยขุยมะพร้าว รดน้ำนิดนึงค่ะ งอกแล้วค่ะ เมล็ดน้อยหน่า งอกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ที่เราบ่มใส่ ตัวขุยมะพร้าวเอาไว้ เรามาดูกันค่ะ รากเดินดีด้วยค่ะ ดูลักษณะราก อันนี้ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งค่ะ ที่เราปลูกด้วยขุยมะพร้าวเนี่ย ก็งอกแล้วค่ะ ส่วนนี้จะเป็น ที่เราบ่มในทราย เริ่มงอกเยอะแล้ว อันนี้เราก็ ใบแท้เขาขึ้นเยอะแล้วค่ะ เราเอาไปย้ายลงดินได้แล้ว ขึ้นเยอะมาก
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ